มา
โอ้ยนางแห้งหลายกูท่าเล็บอยู่นี่ค่ะ
กูก็เหงาแต่ว่ามูกูก็บ่มีผัวคือกระเทยผู้อื่นมามึงว่าบ่
เห็นว่าเขากับเบิงเบ้าหนาอยู่เด้อก่อนที่ผู้ชายเขาสิมักนะ
อีห่ามึงเป็นมึงบอกให้กูคักโผดเนาะมึงเห็นบ่นี่หลักฐานอยู่บนใบหน้าค่ะกูย่างไปใส่มาใส่เด้อก็มีแต่คนเอิ่นกูว่าแอนโทเนียโพซิลหรือเปล่าคะมันว้ายกูนี่ขนลุกอีห่ามึงเอ้ย
แอนโทเนียอหย่าง เบิ่งหน้าเนี่ยกูนึกว่ามันพี่โป้งหินเหล็กไฟ
โอ้ยอีห่านี่ บ่บอกนะมึงแล้วล่ะเขียนเนาะ
โอ้ยกูแค่หยอกเลยนะเพื่อนสาวแล้วว่าแต่ มึงมักผู้ใดอีกแล้วอ่ะ กูสิบอกให้นะถ้ามึงมักไผมึงก็ฟ้าวไปบอกเขาเลยบ่ต้องมาคิดเองเออเองจังซี่ถ้ามึงบ่บอกเขาอ่ะเขาก็สิบ่มีทางรู้เลยว่ามึงมักเขาเข้าใจบ่
โอ้ยกับผู้เดียวนั่นล่ะมึง
อย่าบอกเด้อว่าบักบอมหาเมนน่ะ มึงเป็นอีหยังกับบักอันนี้หลายบ่ บ่เห็นจะรอตรงใดเลย
โอ้ย กับมันบอลอนั่นล่ะแต่ว่ามันน่ะเราใจบักคักเลยเด้ตั้งแต่กูได้กับมันตั้งแต่ครั้งคุณน่ะกูยังติดใจบ่เศร้าเลย ถ้ากูได้มันมาเป็นผัวอีหลีเด้อกูคือสิเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกเลยล่ะ มึงบ้าบ่
มึงเป็นกระเทยค่ะ
โอ๊ยกูหูแล้วล่ะอีห่ามึง นั่นเดอีโม่ที่รักของกูก็ลากนางเก่าหำกวดกวดอยู่นั่นเด้มึงเห็นบ่หล่อที่สุดเลย
พากูมาจอบมึงเขาอีกแหละ อีจิ๋ม ว่าบักบอมมันบ่ได้มักมึงดอกมึงตัดใจซะเป็นหยัง
อีห่านี่มึงรู้ได้จังไดว่าเขาบ่มักกูคะ มึงบอกไปทั่ว
ก็เขามักชะนี่แหม เขาบ่ได้มักทุเรียนหมอนทองภูเขาไฟคือมึง
โอ้ยอีห่ามึงกูบ่เป็นทุเรียนค่ะเฮ้ย และที่สำคัญเด้อหมอนทองน่ะมันก็ต้องอร่อยวันยังค่ำพวกชะนี่น่ะมันเป็นของราคาถูกมันก็ต้องเป็นตัวเลือกตัวสุดท้ายอยู่แล้วมันบอกของพวกผู้ชายน่ะนะ
โอ้ย จะเป็นหมันครับเนาะ
นี่
กูว่านะ มึงอ่ะ เข้าไปถามให้รู้แล้วรู้รอดเลยดีกว่าว่ามันสิเอามึงบอ ไป
เอาจะสิมึงพากูเข้าไปหามันได้เลยบ่กูได้มันมาเป็นผัวกูสิเลี้ยงหมูกระทะมึงโอเคบ่โอเคบ่
โอเค
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไอ้ เฮ้ยบอม
มึงมาหยังนี่อีกระเทย โห เอิ้นกระเทยเลยติ กูซื้อแตงโมบ่ได้ซื้อกระเทยส่วนเนี่ยเพื่อนสาวของกูชื่อน้องจิ๋มดำกรุณามีมารยาทในเด้อ
โอ้ยโม่อย่าไปบอกว่าดีแบบนั้นกระบอม
สูไม่หยังสูก็ว่ามาอย่าลี่ล่า
จิ๋ม กลัวบ่ต้องไปเว้านำมันดอก ปากหมาแบบเนี้ยพวกกลับเถาะปะปะ
โอ้ยโมสิมากลับบ้านนี่ยังดอกโดนี่เฮามาถึงขนาดนี้แล้ว คือว่าจังสี่เด้อบอม ที่จิมมาหาบอมมื้อเนี่ยจิมอ่ะอยากมาเล่นน้ำบอม เพื่อเฮาสองคนน่ะสิได้ทำความสนิทสนมกันมากกว่านี้ว่าแต่ว่าบอมอ่ะ <laughs> มีเวลาบอกกับจิมบา
บ่ว่างเว้ย
โหยบ่ว่างเอียงเนาะแต่ละมื้อแต่ละวันบ่เห็นสิเฮ็ดอีหยังเลย นางเก่าหำอยู่ซื่อ
โม บอกแล้วว่าให้อยู่มิดๆมึงอย่าไปบอกที่ใส่กับบอมเอ้ยมึงนี่
อีอ้วน สรุปมึงไม่หยังมึงก็ออกมาตรงๆเลย
ตรงๆเลยเลยบอก อันคือว่าจังสี่เด้อบอม ที่จริงแล้วน่ะ จิมน่ะ แอบมักบอมมาแต่โดนแล้วเด้จิมน่ะ อยากได้บอมมาเป็นผัว บอมน่ะมาเป็นผัวให้จิมได้เลยบอ
อุ้ยอีจิ๋ม มึงขั้นขนาดนั้นเลยตีมึงก็เว่าตรงคักแน่แท้
เออ มึงเสือกู มึงอยู่ซื่อๆอีนี่
อยากได้กูเป็นผัว
แมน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  เฮาน่ะ แอบมักบอมมาแต่โดนแล้วเด้บอมน่ะ สเปคเฮาเลยทั้งรอทั้งเล่าใจที่สำคัญน่ะหำกะใหญ่พร้อมอ้อย ถ้าได้มาเป็นผัวอันของจิมเด้อจิมซีเฮเดบอมน่ะ เป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลกเลยล่ะ
เสียใจน้ำเด้อ กูบ่มักคนอ้วน
งุ้ย อีโม กูจอยไป
อุ้ยเพื่อนสาว จอยบักคักเลยอ่ะมึงไปเฮ็ดอีหยังมามึงคืองามบักแน่แท้ป้าจอยป่านเนี่ยคือสิบ่มักเนาะเบิ่งแน่เนื้อติดกระดูกเบิดแล้วอ่ะอุ้ยงามบักคักเลยมักบ่มักบ่
โอเคบอบอม
บ่เว้ย กูบอกตรงๆให้ก็ได้ กูบ่มักกะเทย
ฮะ บอม no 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 นี่จิมบ่แม่นกระเทยจิมเป็นแม่ยิ่งเหมือตนเหมือโตเลยเด้เนี่ย ถ้าบ่เสียน่ะ มาเปิดเบิ่งจิมอีกบ่
เดี๋ยวเขาก็เห็นงูดอก
อีห่ามึงงูจังไอ้
นี่มึงบอกบ่รู้เรื่องติฮะ มึงฟังไว้ดีๆเด้อ กูบ่ได้มักมึง แล้วก็จำใส่สมองมึงไว้นำ คันมึงอยากให้กูมักมึงอะนะ มึงก็ไปตายให้มันเกิดใหม่พุ่นไป
โอ้ my god มันคือบอกเฮงคักแน่แท้ ผู้ชายแบบเนี้ย บ่เป็นหยังเด้อจิมเด้อ เฮ้ยภาษาผู้ชายบ่ดีคนเดียวอะปล่อยมันไปซะ
กูโคตรเจ็บเลยวะ เป็นอย่างกูคือต้องเกิดมาเป็นกระเทยนำ ผู้ชายเขาก็เลยประกล้าศเขามาจีบกู
โอ
มึง้
ยอย่าไปคิดตรงสั่นเลยเพื่อนสาว มันอาจสิบ่เหมาะกับคนดีๆอย่างมึงก็ได้
อีหลีติ
เสียกูโลด มันน่ะนะ อาจสิเหมาะกับแบบการไปสี่หมาขี่เหี้ยนอยู่แถววัดเหมือนกูว่า
ติ
อย่าไปอ่อนซ้อนมันเลย
เออ
เอานี่เพื่อนสาวมึงเอาครีมปีศาจจัมโบสกินไปใส่ก่อนดีกว่า รับรองนะ ถ้ามึงใส่แล้วเนี่ย หน้ามึงสิสว่างสดใสออร่าบ่มีสิวกะฝ้าแน่นอน เนี่ย190 บาท มึงลองใส่เลย
โอ
กลิ่นหอมบักคักเลยมึง
้ย
ต่อไปอ่ะ ถ้ามึงสวยแล้วอ่ะ มึงก็สิเลือกได้ ก็บ่ต้องไปง้อบักผู้ชายแบบไทบ้านแบบนั้นบ่ต้องไปสนใจมันดอกเพื่อนสาว
ขอบคุณมึงหลายๆเด้ออีโม จะเป็นมึงดีขึ้นมานี่อีห่ามึงเอ้ย
บ่เป็นหยังดอกเพื่อนสาวจังใดเฮากับหมู่กันกูก็ฮักมึงอยู่แล้ว ช่วงเนี้ยกูว่ามึงอ่ะ แฮ่งหน้าดำคล้ำเครียดคือจั่งเป่าบุญจิ้นอยู่
โอ้ยอีสัตว์
ก็กูฮักมึงเนาะ
เพียงได้พอได้พบสบตา เพียงไอ้เพลอมองตาก็ถึกใจ รอระยะ100 เมตรสะเก็ดความฮักมันพุ่งใส่ หัวใจบอกว่าอ้ายใช่เลย